ดกดีแท้จ้าเบิ่งแหน่ บ่อยากพาก เบิ่งแหน่ มันบ่แม่นพอดำพอดีเดะมันดกอีหลีดิดกคักดกแน่เลย ทั้งดกทั้งฝักใหญ่ เบิ่งแหน่ต่ำๆแหน่เด็กน้อยปิดเล่นได้สบายเลยเด้อ รู้จักคำว่าปิดเล่นบ่ เด็ดหรือสอยภาษาบ้านๆเนี่ยมัน อิหยัง ไม่เข้าใจเธอแม่ลูกดก เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งสิซูนให้เบิ่งใกล้ๆ พุ่น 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 เบิ่งแหน่ลากขี้ดินอยู่เบิ่งแหน่อยู่ติดขี้ดินแค่เข่าหนึ่ง เบิ่งแหน่อยู่เพียงเข่านี่ เด็กน้อยเด็ดเล่นก็ได้ตัวนี้ นี่เต็มอยู่ เบิ่งพุ่นหนักหลายเพิ่นหนักหลาย เบิ่งพุ่น พุ่นโอ้ย
เดี๋ยวไปเสียไปล้างทั้งสองคู เอาไว้หันละ
พุ่นดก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 
ขึ้นไป
โอ้ยสูซะมาเป็นหยังแท้น้อ
เอาไว้หันละ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแล้วเอาหม้อล้างให้เบิ่งกล่องเลยนะ
เบิ่งเปียงทางใต้ซ้อนกันอยู่
เดี๋ยวมาล้างให้เบิ่ง ลุกลุกลุก มันสิลง